สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ กระท้อนปุยฝ้ายที่ปลูกไว้แหละพี่น้องอยู่ข้างสวนนี่แหละพี่น้อง มันกะปีนี้ก็หมากดกคักอยู่พี่น้อง กระท้อนปุยฝ้ายก็เป็นกระท้อนหนึ่งที่มีรสหวานนะครับ แล้วก็หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกะ จะ ขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ หมายถึงว่าเอากล้องนี่ขึ้นถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ เห็นบ่ กระดกครับพี่น้องแต่ว่ามันกะบ่ทันได้สุกเนาะครับพี่น้องเห็นนะ เห็นบ่ พูนสังเกตเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่อยู่ตามใบมันนะพี่น้องนะมันจะมีแตะหมากเต็มหมดเลยนะเห็นบ่ บ่รู้ว่าตาพี่น้องสิเห็นบ่พี่น้องนะเห็นบ่โอโลเอเลอยู่นะเต็มอยู่ดิ เห็นบ่ หน่วยที่ใหญ่แล้วก็มีนะพี่น้อง หน่วยที่บ่ทันใหญ่ก็มีเห็นบ่ เต็มอยู่ดิฮะ เห็นบ่พี่น้องเบิ่งเอานี่ ยางพายมาข้างล่างให้พี่ให้น้องเบิ่งกับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ย เห็นอยู่ก็ถือว่าดกใช้ได้นะครับพี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งดีๆเห็นบ่พี่น้อง เต็มอยู่ครับนี่ดกอยู่ แถวงาด้านนี้กับพี่น้อง อาจจะย้อนแสงเนาะ หอยมันต้นมันเต็มเลย ดูพี่น้องเห็น แต่งาทั้งนี้ก็คือกันพี่น้อง เห็นว่า แต่คนต้นนี่ตีนนี่สิแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าดกอยู่ครับแต่ว่ากับว่าท่านได้ห่อนะครับเห็นบ่ ว่าท่านได้เอาไอ้ ไม้สาว ใส่ถุงห่อนะครับพี่น้องเดี๋ยวมีเวลาแล้วจังจะได้เฮ็ด บ่มีเวลาก็ บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง แต่ว่า ถิ่มไว้กับแมงเจาะหมด เห็นบ่พี่น้องเอ้ยดกพุ่นน่ะ ก็บ่สูงปานใดดอกพี่น้อง ว่าสูงก็บ่สูงประมาณสองเมตร สองเมตรสามเมตรนี่แหละพี่น้อง คือหน่วยซุมนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละสองเมตรกว่าๆตั้งพุ่นขึ้นไปก็สิเป็นสามเมตรสามเมตรสี่เมตร ต้นก็ขึ้นง่ายๆอยู่ดอก แต่ว่าเวลาเนี่ยพี่น้องบ่ใครอันนั้นปานใดมื้อนี้ก็มาถ่าย รีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วครับก็จังซี่ล่ะดกพี่น้อง แต่ว่าอาจจะมองบ่ใครเห็นเนาะครับเพราะว่ามันก็คือใบมันน่ะพี่น้อง ถูกตาก็เต็มหมดแต่ว่าเหลียวเบิ่งหมากมันก็บ่ใคร เห็นเนาะบ่คือตาคน ตากล้องก็พอส่ำนี้ เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่าย รีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับกับบรรยากาศ กระท้อนกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นบ่หมากก็โอโลเอเลจังซี่ละ หมากมันก็โอโลเอเลจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละเห็นบ่ กระท้อนปุยฝ้ายนะครับพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว ผมจะลองขยายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกจักหน่อยแล้วครับเห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ขัดขยายขึ้นพี่น้องก็จะเห็นได้บ่ เนี่ยเดี๋ยวผมขยายขึ้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละหน่วยนี้ก็เริ่มแก่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ โซนข้างบนกับพี่น้องไม่รู้ว่าจะเห็นบ่ เดี๋ยวผมจะใส่เฮ็ดมือแบบนิ่งๆจังไหนนะครับพี่น้องเห็นมัน เห็นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆก็จะเห็นนั่นสิแหละเต็มอยู่นี่ หมากมันน่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ อ่าสังเกตเบิ่งดีๆเลยอันนี้ผมขยายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจักหน่อยนะครับเห็นบ่ เนี่ย ทุกโซนทุกงาของมันนะพี่น้องเห็นบ่ จะมีเมื่อครับพี่น้อง มามัน เห็นบ่โอโลเอเล กระท้อน ปุยฝ้ายรสหวานครับพี่น้อง มาไทยพี่ให้น้องเขาเบิ่งจะบางจะข้าวนะครับเห็นบ่ พี่น้องก็คือสิเห็นชัดแน่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ได้เห็นบ่ ขยายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเบิ่งไหมครับบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องนี่โอโลเอเลอยู่เนี่ย เมื่อกี้บ่ได้ขยายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเห็นบ่ โอโลเอเลพี่น้องเอาเบิ่งไหม เดี๋ยวผมพาเขาเบิ่งเห็นบ่พี่น้องเนี่ย สังเกตเลยเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งกันจะมีแตะหมากครับพี่น้องนะ ตามงาเนี่ยขึ้นมาพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ ก็จะมีแตะหมากปีนี้ก็บ่แม่นปีที่ดกปีบางปีนะพี่น้องเอ้ยงากอง แต่ว่านี่ก็ ยังดกพี่น้อง ก็ยังถือว่า ใส่ได้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเห็นบ่เนี่ย สังเกตเบิ่งดีๆพี่น้องโอโลเอเลอยู่เนี่ยเห็นบ่นะ มันเห็นบ่ตาม เห็นบ่ ตามไปเนี่ยก็จะโอโลเอเลพี่น้องเบิ่งทางนี้คือกันเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยโอโลเอเลอยู่ พี่ฟังข้างในพี่พี่น้อง เดี๋ยว มาดูพี่น้องสิเห็นบ่พี่ฟังข้างในพี่ เต็มอยู่ข้างบนข้างหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่น ก็มีหลายทางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจากวางจากข้าวประมาณนี้แหละ แต่พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง